โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 55 วัดโบสถ์ดอนพรหม ตั้งอยู่เลขที่ 82/41 หมู่ 10 ตำบลบางกร่าง อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวเดือนฉายชุติดำรง ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ และนางสาวมุกดาธนไมตรีจิต รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 38 ท่าน และมีจำนวนนักเรียน 551 คน โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 55 วัดโบสถ์ดอนพรหม เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ด้วยความรู้คู่คุณธรรม สู่ความเป็นพลเมืองดี และพันธกิจประกอบด้วย 1. พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร 2. สนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาในศตวรรษที่ 21 3. พัฒนาระบบบริหารโดยทุกภาคส่วนในการจัดการศึกษา และ 4. จัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยมีเป้าประสงค์คือ ผู้เรียนเป็นผู้มีคุณภาพ มีความรู้ มีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะที่พึงประสงค์ พร้อมสมรรถนะตามมาตรฐานของการศึกษา การวางแผนและกำกับติดตามการบริหารจัดการการศึกษา เป็นกระบวนการที่โรงเรียนต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำไปสู่คุณภาพมาตรฐานการศึกษา โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 55 วัดโบสถ์ดอนพรหม จึงได้วางแผนจัดการการทำงานด้วยระบบ และกลไกบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประเมินคุณภาพของโรงเรียน ประกอบด้วย 5 องค์ประกอบ ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 55 วัดโบสถ์ดอนพรหม กำหนดเป้าหมายคุณภาพมาตรฐานการศึกษา โดยจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา แผนกลยุทธ์ โดยการนำผลการวิเคราะห์แนวคิด การวิเคราะห์สภาพปัญหา ปัจจัยภายใน และปัจจัยภายนอก ด้วยเทคนิค SWOT Analysis มีการกำหนดวัตถุประสงค์เชิงยุทธ แผนงานโครงการ กิจกรรมที่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ต้นสังกัด ชุมชนท้องถิ่น เพื่อจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ระยะเวลา 5 ปี นอกจากนี้มีการนำข้อมูลพื้นฐานมาจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาลงสู่แผนการจัดการเรียนรู้ รวมทั้งมีการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ ตรงความต้องการของครูและสถานศึกษา และจึงนำข้อมูลที่เกี่ยวข้องมากำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กำหนดโครงการและกิจกรรม โดยใช้วงจรคุณภาพ Deming Cycle ในการดำเนินงานในกรอบเวลาที่กำหนด จากการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย และผ่านการเห็นชอบของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน โดยกำหนดโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนตามถนัด และเพื่อให้การดำเนินงานบรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนด จึงมีการจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR และรายงานให้ทางสำนักงานเขตพื้นที่รับทราบในทุกปีการศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 55 วัดโบสถ์ดอนพรม ได้กำหนดกรอบนโยบายพื้นฐานในการบริหารสถานศึกษาผ่านรูปแบบ Media Model มีการบริหารจัดการทุกภาคส่วนและทุกระดับขององค์กร เพื่อให้บรรลุภารกิจสำคัญในการเสริมสร้างเยาวชน ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ด้วยความรู้คู่คุณธรรมสู่ความเป็นพลเมืองดี โรงเรียนดำเนินงานตามปฏิทินการปฏิบัติงาน มีการนิเทศติดตาม ผลการดำเนินงาน และมีการรายงานความก้าวหน้าในการดำเนินงานเป็นระยะ มีการประชุมทบทวนการดำเนินงาน ปรึกษา และร่วมกันปรับปรุงพัฒนางานอย่างสม่ำเสมอ องค์ประกอบที่ 3 การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 55 วัดโบสถ์ดอนพรม ได้ดำเนินการตรวจสอบคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน โดยแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ติดตามการประเมินตนเอง ตามแนวทางการประเมินคุณภาพมาตรฐานการศึกษาที่โรงเรียนจัดทำขึ้น เพื่อเป็นกรอบในการดำเนินงานตามระบบประกันคุณภาพการศึกษา และมีการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา มีการนำผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา จัดทำรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR ที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพผู้เรียน และความสำเร็จ ครอบคลุมทุกด้านตามมาตรฐานการศึกษา ระดับการศึกษาปฐมวัย และขั้นพื้นฐาน และนำผลที่ได้จากการประเมินตนเองภายในสถานศึกษา มาเป็นข้อมูลสะท้อนกลับไปยังผู้เรียน บุคลากร ไปสู่ระบบการประกันคุณภาพการศึกษาที่ต่อเนื่อง และยั่งยืน องค์ประกอบที่ 4 การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษา และสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 55 วัดโบสถ์ดอนพรหม มีการจัดกิจกรรมสร้างทักษะเชิงบูรณาการให้แก่เด็กและผู้เรียน เพื่อพัฒนาสมรรถนะทางกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา มุ่งเน้นกิจกรรมที่หลากหลาย โดยมีครูคอยให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด โรงเรียนมีการส่งเสริมนักเรียนด้านการอ่านการเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ ผ่านกิจกรรมในชั้นเรียน กิจกรรมโรงเรียน ส่งผลให้ผู้เรียนสามารถวิเคราะห์ จำแนก พิจารณา โดยใช้เหตุผลได้ โรงเรียนเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความคิดเห็น การทำงานเป็นทีม สร้างสรรค์ผลงานในรูปแบบโครงงานคุณธรรม ผ่านกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ในแต่ละสัปดาห์ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความคิดริเริ่มในการสร้างสรรค์ผลงาน นวัตกรรม และการสร้างอาชีพที่ผู้เรียนสนใจ รวมถึงการส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ในการโฆษณา นวัตกรรม ผลิตภัณฑ์ ออกสู่สาธารณชน เพื่อให้ผู้เรียนได้มีพื้นที่แสดงความสามารถของตนเอง โดยมีครูคอยให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 55 วัดโบสถ์ดอนพรหม มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นผู้มีคุณภาพ มีความรู้ มีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะที่พึงประสงค์ พร้อมสมรรถนะตามมาตรฐานการศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียนตระหนักถึงความเป็นไทย ภาคภูมิใจในท้องถิ่น เห็นคุณค่าของวัฒนธรรม อยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย จากการประกันคุณภาพที่มีประสิทธิผล ทำให้โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 55 วัดโบสถ์ดอนพรหม มีการพัฒนาด้านกระบวนการและการจัดการอย่างเป็นรูปธรรมและต่อเนื่อง โดยมีการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ พันธกิจที่ชัดเจน นำไปสู่การทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ที่สอดคล้องกับการบริหารจัดการในกลุ่มงานต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ มุ่งเน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษา และทุกกลุ่มเป้าหมาย มีการพัฒนาหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง เชื่อมโยงวิถีชีวิตจริง และครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย รวมถึงการจัดการเรียนการสอนของกลุ่มที่เรียนร่วมด้วย ส่งเสริมครูให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ พัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ และจัดให้มีชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อนำมาพัฒนางานและการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน จัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้และมีความปลอดภัย มีการสนับสนุนครูในการจัดหาเทคโนโลยีและการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อนำมาจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้รับความรู้มากขึ้น ครูจัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีปฏิสัมพันธ์เชิงบวกกับผู้เรียน ให้ผู้เรียนได้เรียนอย่างมีความสุข และมีคุณภาพตามมาตรฐานที่สถานศึกษากำหนด ผ่านการทดสอบผู้เรียนในรูปแบบต่างๆ เช่น การวัดและการประเมินผลปลายภาค การวัดด้านการอ่านและการเขียนเป็นต้น ครูนำผลการทดสอบมาวิเคราะห์และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ต่อไป องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 55 วัดโบสถ์ดอนพรหม ได้ดำเนินการโดยโครงสร้าง 4 กลุ่มบริหารงานได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานทั่วไป กำหนดงานในแต่ละกลุ่มงานอย่างชัดเจน มีการใช้วงจรคุณภาพ Deming Cycle เพื่อการวางแผน ดำเนินการ ติดตาม และแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้น ตามระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ตลอดจนทำคู่มือแนวทางการประเมินคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา มีองค์ประกอบ ประเด็นพิจารณา ตัวชี้วัดระดับคุณภาพที่ชัดเจน ครอบคลุม เชื่อถือได้ ส่งผลให้ระบบประกันคุณภาพภายในของโรงเรียนมีความเข้มแข็ง ด้วยรูปแบบและนโยบายการพัฒนาของท่านผู้อำนวยการเดือนฉายชุติดำรง ส่งผลให้ครูมีความเข้าใจในระบบประกันคุณภาพ และสามารถต่อยอดในการพัฒนาระบบประกันคุณภาพให้ดียิ่งขึ้น โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 55 วัดโบสถ์ดอนพรหม จึงเป็นสถานศึกษาที่ทรงคุณค่าด้วยศรัทธา เต็มเปี่ยมด้วยพลังความรู้ และพร้อมที่จะก้าวหน้าต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน